สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวถ่านชาร์จนะครับ เป็นถ่านชาร์จที่แบบไม่ธรรมดานะครับ บอกเลยว่าปกติเนี่ยถ้าสมมติว่าเราใช้งานถ่านชาร์จเสร็จใช่ไหมครับแบตหมดเราก็ต้องชาร์จที่แบบเป็นที่ชาร์จแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยเฮ้ยเราไปที่อื่นเนี่ยมันก็แบบไม่สามารถชาร์จได้นะครับ ต้องพกไอ้ตัวแท่นชาร์จตรงเนี้ยติดตัวไปตลอดนะครับ ซึ่งมันแบบยุ่งยากมากๆนะครับ ปัญหานั้นนะครับจะหมดไปนะครับ ถ้ามาใช้ถ่านชาร์จแบบนี้นะครับ แบบนี้มันดียังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ เพราะว่ามันมีนี่นะครับ พอร์ตชาร์จนะครับแบบ Type C นะครับ สามารถชาร์จได้ที่ตัวชาร์จถ่านได้โดยตรงนะครับ นี่เดี๋ยวผมลองชาร์จให้ดูนะครับ นี่สมมติแบตหมดใช่ไหมครับ ก็ชาร์จเลย นี่ใช้สายชาร์จของโทรศัพท์มือถือเราได้เลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นถ่านแบบ 3A นะครับ อันนี้ก็จะถ่านเป็นแบบ 2A นะครับผม นี่ก็จะเป็นพอร์ตชาร์จนะครับ เรียกได้ว่าเจ๋งมากๆนะครับ อันนี้เป็นถ่านชาร์จที่แบบธรรมดาที่มันไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่ามันชาร์จได้ผ่านทางพอร์ต Type C นะครับผม มันก็ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกสบายนะครับผม โอเคครับ